สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา unbox เป็นครั้งแรกของชีวิตเลยนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า โอเค อยากรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร พอเดาได้จากหัวคลิปนะครับ อุปกรณ์แกะขั้นเทพของผมนะครับ คืออาจจะสงสัยว่าทำไมมันอยู่ในถุงปุ๋ยวะครับ เป็นเพราะว่าให้ Messenger เขามาส่งนะ ก็เลยแบบมันเลยต้องห่อมาดีนิดนึง เริ่มเห็นแล้วนะครับ มันคืออะไร นี่นะครับ เริ่มเห็นต่อดีกว่า กล้องนี้อยากจะวางให้เห็นเห็นสองกล้องไม่รู้จะวางไงวะ ไม่เป็นไร ใครที่ไม่เชี่ยวชาญมีดนะครับ ก็แนะนำว่าใช้กรรไกรเลย มาแล้ว นี่ทาดาเป็นอย่างนี้นะครับ มันคือ gaming laptop นะครับของ Predator นะครับ รุ่น จี เก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดสิบ เอช เอ็กซ์ นะครับ Predator 17 นิ้ว นี่ก็หน้ากล่องก็จะแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งข้างหลังกล่องนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง เอ่อ ระวังเรื่องของลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับ ก็ขึ้นเครื่องไปได้ แต่ว่าห้ามโหลดใต้เครื่องบินนะครับ เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ นี่สำหรับคนไม่เคยเห็นเทปนี้นะ คือมันจะเขียนว่า check content seal is broken ก็คือว่าถ้าเกิดไอ้สติกเกอร์นี้หลุดแปลว่ามีคนแกะมาก่อนหน้าเราแล้วใช่ไหมอ่ารู้นะครับเนี่ยเห็นไหมพอแกะปุ๊บถ้าเกิดมีคนมาแกะของเราก่อนหน้านี้มันจะขึ้นว่า void ก็เห็นเลยว่าเอ้ยมีคนแกะเทปนี้ออกไปแล้ว นวัตกรรมมาดูในกล่องนะครับ เราก็ยังมีกล่องเรียบร้อยแล้วเปิดกล่องก็ยังมีกล่องกล่องนั้นวางไว้ก่อนนะนี่นะครับด้านหลังก็รูปของตัว laptop Predator นะครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ก็จะมาด้วยกับ Windows สิบ Home นะครับ Core ไอ เจ็ด หกพันเจ็ดร้อย เอช คิว จอ แอล ซี ดี สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว แล้วก็กราฟิกตัวนี้จะเป็นตัว จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ เอ็ม นะฮะ แล้วก็มีแรมมาให้ สิบหก กิก Storage มันจะมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด RAID บวก พัน กิก ก็คือมีทั้งหมด สอง ลูกนะครับ แล้วก็มากับ ดี วี ดี Drive ด้วย Super Multi แล้วก็แบตจำนวน แปด เซลล์ลิเธียมไอออนอ่ะโอเค หน้าเป็นไงบ้าง หน้าก็หน้าตากล่องเป็นไงนะครับคำเตือนก็เหมือนกับหน้านะครับ อ๋อเขาบอกว่าแบตเตอรี่ในเครื่องนี้นะครับ ไม่สามารถสับเปลี่ยนได้โดยผู้ใช้ด้วยตนเอง ก็คือต้องเข้าสู่นั่นเองถ้าอยากจะเปลี่ยนแบตดูเครื่องแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิมมีวอยตัวนี้นะครับ ถ้าเปิดมาจะวอยนะอ่าเปิดมานะครับ เราเราเปิดมาสองกล่องแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เราก็กล่องที่สามข้างในกล่องที่สามก็ยังไม่ทายว่าเจออะไรนะครับ เจออีกกล่องนึงครับ โอเค ข้างในกล่องมีกล่องอีกนะ รู้สึกเหมือนแบบตอนเด็กเวลาโดนเพื่อนแกล้งกล่องของขวัญมีหลายชั้น ในกล่องจะมีตัวกล่องคอมนะครับ แล้วก็มี manual หรือเปล่า เรามาดูกันว่า สาม กล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราวางไว้ก่อน โอเค มาดูกันทีละอย่างนะครับ อันนี้ก็มีอะไรบ้างวะ ก็เป็น Setup Guide นะครับใช้อย่างรวดเร็วเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวนี้คือ International Quick Guide อ๋อ คู่มืออย่างย่อนะ เดี๋ยวค่อยอ่านกัน ดูนี่ อันนี้จะเป็น อ่า โอเค ตัวนี้เป็นตัว Frost Core นะครับ ตัว Frost Core ใช่ใช่เป็นตัว Frost Core ก็คือเอ่อตัว ดี วี ดี เนี่ย ตัวใส่ ดี วี ดี เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนกับอันนี้ได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ได้ใช้ ดี วี ดี เราก็ใส่อันนี้แทน อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน วางไว้ก่อน โอเค กล่องนี้หมดละ กล่องนี้เลยครับ กล่องนี้แล้วครับ สายชาร์จนะครับ เป็นสายไฟ โอ้โห พระเจ้า <laughs> ดูอะแดปเตอร์มันนะครับอะแดปเตอร์เขาก้อนค่อนข้างใหญ่นะ ก็พูดกัน review กันตามตรง ก็น่าจะเป็นต้องเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันใช้การ์ดจอตั้ง เก้าแปดศูนย์ เนาะโอเค มันใช้ไฟฟ้า สิบเก้าจุดห้า โวลต์ เก้าจุดสองสาม แอมป์โอเคก็กินไฟเยอะพอสมควรสำหรับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ มันก็เลยต้องแบบเป็นอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ ไม่งั้นมันจะไหม้นะครับ ก็ไปคำนวณวัตต์เอาเองนะครับ มีโวลต์กับมีแอมป์แล้วจบไปสำหรับกล่องนี้กล่องหนึ่งก็มีการปกป้องอย่างดี วิ่งอ่าคือเป็นเนื้อสัมผัสที่ดีสำหรับกระดาษตัวนี้จับแล้วรู้สึกหรูนะ ตัวกล่องข้างในสุดนี้นะครับ เราจะเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่า อ่าเปิดได้แล้วนะครับ นี่ตอนนี้คือแล็ปท็อปนะครับ มีมีแถบให้ดึงนะครับ ดึงว่ามันดึงแล้วเป็นไงวะ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ คือถ้าเกิดเราไม่มีไอแถบเนี่ย เราจะเอามันขึ้นมายังไงใช่ไหมดึงปุ๊บมันก็คือจับให้เราขึ้นมาได้ง่ายขึ้น ไม่มีอะไรแล้วครับ ข้างหลังก็มี serial เครื่องเรามาแกะพลาสติกอันนี้ออกกันดูเลยดีกว่านะครับ อ่า นี่จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ข้างหลัง นี่นะครับ เป็นตัวเครื่องนะครับ ก็โลโก้ Predator นะครับ ตรงนี้ ข้างหลังก็จะเห็นว่ามีพัดลมมันค่อนข้างใหญ่นะ ก็ไม่ต้องกลัวร้อนกันเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรวะเนี่ยอ๋อมีมี ยู เอส บี ตัวใหม่อะไรก็มีแลนมีอะไร ก็จำชื่อไม่ได้ ประมาณนี้แล้วกันพอร์ต เราจะไปดูพอร์ตด้านซ้ายกัน โอเค แจ่มแมวเลย มี เอส ดี card เยี่ยมนะครับ ตัดต่องานง่ายขึ้น เอ่อ อันนี้อะไรวะ หูฟังอ่ะ หูฟังปิดไว้ทำไมนะครับอาจจะกันฝุ่นเข้าหรือเปล่า มันสายที่ชาร์จนะครับ แล้วนี่คือ ดี วี ดี นะที่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูโอเคอย่างแรกเปิดเครื่องก่อน นี่เป็นอย่างนี้เลยข้างในโอเค เปิดมาก็เจอกับเป็นเป็นกระดาษอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีผ้ากันคีย์บอร์ดกับจอ นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ตัวเครื่องคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้จะ ดับเบิลยู เอส ดี จะเปลี่ยนสีเอาไว้สำหรับเกมเมอร์นะครับ เช่นเดียวกับเมาส์ปกติดีทุกอย่าง จะมีปุ่ม macro ด้วยนะครับ ไว้เซตอะไรก็แล้วแต่ แกะอันนี้ดีกว่า ผมสงสัยนานละ ปิดไว้ทำไมวะอืมเป็นพอร์ตของเสียงนะครับฝั่งนี้ อืม โอเค แปะไว้ตรงไหนดี แปะไว้ตรงนี้แล้วกันอ่าจะได้เข้ากับพวกอันนี้เป็นป้ายของ GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเขียนว่ามี Predator Force Core นะครับ แล้วก็ Double Shot Pro Predator Sound Power ก็เรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของตัวพิเศษที่มันมาให้นะฮะ มี Predator Sense Nvidia G-Sync นะครับของการ์ดจอ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เปิดละ มีแบตปะวะ หรือว่าต้องชาร์จก่อนวะ อ่ะ เสียบปลั๊กแกะ ก็หลายเก้าพันมาดีนะ ให้ต้องแกะก่อน แกะก็โอเคปลั๊กก่อนไฟขึ้นละ นี่นะครับจริงด้วยแบตยังไม่ได้ชาร์จ เปิดมาก็จะเห็นเป็นโลโก้ Predator อย่างนี้นะครับ เห็นไหมว่า อ่ะนี่แล้วกันว่าไง set up เครื่อง อยู่เมืองไทย ตอนนี้อยู่ KNN นะครับอ้าวมีปุ่มนี้ด้วยนะครับ เกิดเราไม่อยากใช้เมาส์เราก็กด มันก็จะเป็นสีแดง อันนี้ก็จะใช้ไม่ได้ โอเคนะครับอ่ะอ๋อก็ข้างหลังของเครื่องนี้นะมันก็จะมีไฟด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเสียบปลั๊กเสร็จใช่ไหมพอเปิดเครื่องปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ ชิงนี่ดุมากนะฮะดุมากเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนไอ้ Force Core ดู ก็มันจะมีให้เลือก ปลดล็อก อ่า พอปลดล็อกปุ๊บไอ้ไอ้ตัวนี้มันจะเด้งออกมานะ นี่ไงคือตัวเล่นแผ่น ดี วี ดี คือถ้าเกิดผมอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วอ่ะไม่ได้ดูแผ่น ดี วี ดี แล้วอ่ะเราก็เอาตัวไอ้พัดลมพิเศษมันเนี่ยใส่เข้าไปแทนจะได้เพิ่มความเย็นให้กับเครื่องนะอ่าอย่างนี้นะครับแล้วถ้าจะเปลี่ยนกลับก็ตัวนี้ก็ค่อยใหม่โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมก็ขอจบการ unbox แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นซากของการ unbox นะครับทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่จาก KNN Studio ด้วยนะครับที่ให้ใช้พื้นที่ในการถ่ายทำนะครับแสงเสริงอะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับขอบคุณมากนะแล้วก็โอเคนอกจากตัวตัวคอมเองนะครับคือด้วยความที่ตัวนี้มันค่อนข้างหนักเลยนะมันประมาณสี่โลมั้งเนี่ยประมาณ สามสี่ โลนะครับเลยต้องมีอันนี้มาด้วยนะครับอ่ากระเป๋า เป็น Predator Gaming Backpack จะทำให้เราขนย้ายเจ้า Predator นี่มันง่ายขึ้นนะครับไม่งั้นคงไม่รู้จะขนมันยังไงมันต้องสิบเจ็ดนิ้วนะโอเคแล้วมันก็ตัวกระเป๋าก็ลองเปิดดูให้หมดเลยแล้วกันนะ มันมีช่องข้างบนนะครับโอเคช่องข้างบนก็เอาไว้ใส่คอมตรงนี้ก็มีใส่อะไรวะใส่พวกเอกสารต่างๆมั้งข้างบนตรงนี้แล้วก็ข้างๆมีใส่นี่เขาใส่กระดาษมาให้ใช่ไหมใส่อะไรก็ได้ข้างหน้ามีสองอันเล็กน้อยพวกน่าจะเป็นบัตรนะกระดาษเล็กๆน้อยตรงนี้ได้ใหญ่กว่านั้นไม่ได้ละข้างนี้ก็มีอีกอันนะฮะเหมือนเดิม แถมกระดาษมาให้ด้วยอ่าข้างล่างอันนี้ผมเดาว่าใส่ตัวชาร์จของมันนะเพราะมันค่อนข้างใหญ่ หน้าด้วยนะมันคงหนักอ่ะเลยต้องล็อกไม่งั้นเดี๋ยวไหล เดินให้ดูโอเค วันนี้ขอจบ unbox ไว้อย่างนี้เลยแล้วกันวันนี้จะมา unbox นะไม่ได้จะมา review ของมาเปิดแกะให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไงก็ถ้าเกิดชอบการ unbox ครั้งนี้แล้วอยากให้ผม unbox อะไรอีกเวลาที่ผมซื้ออะไรมาก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะเหมือนเดิมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์คอมเมนต์ subscribe อะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
Watch me whoop, whoop. Let me whoop, whoop. Turn, turn, watch me whoop, whoop. Let me whoop, whoop. Shot it, whoop, whoop. Let me whoop, whoop. Turn, watch me whoop, whoop. Turn, turn, let me whoop. Okay, we whooping up.